มัน
น้ำมันน้ำมัน
เอาใหม่ครับไฟ
ไฟ
ควัน
ควัน
น้ำมัน
มัน
แก๊สหรือไม่เปียกน้ำถ้ามันมีหาเข้าไปก็บอกนายกก็ได้บอกลองกินแล้วตัวไปอ้าวไม่มีเข้าไปนั่งครับ
ไม่มี
ปลอดภัยเอาเข้าไปนั่งเลย
ตั้งขาเอ้ยพี่น้องเออ
นั่งกลางนั่งกลาง
เออเออ
นั่งกลางครับนั่งกลางนั่งกลาง
กูจะเฝ้าหลายเวลา
เอามือ
โอ้ยเขาติคอปืนคนไปเนาะ
เอามือหนีไปบ้างตรงบ่าไหล่ครับ
เอามือวางตรงที่บ่าทั้งสองข้าง
ครับ
มือวางที่บ่าทั้งสองข้างก่อนอ่ามือวางก่อน
วางครับวางวาง ยาย เออ เอาปุ๊บคุณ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 อีกรอบหนึงครับ ตื่นมา บ่ตื่น ยกมือขึ้นตะโกนช่วยด้วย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 
อ่าขอความช่วยเหลือ อ่า
คนหมดสติ
คนหมดสติ
ช่วยโทร
ช่วยโทร
หนึ่งหก
หนึ่งหกเก้า
นำเครื่อง
มาด้วย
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 เอามือลง
เอ ดี เอ
เอามาดิมาดิก้มซ้อมมึงสังเกต ก้มจ้องเลยตาจมูกปากหน้าอกแขนขาเคลื่อนไหวบอภายในสิบวินาทีนับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สังเกตด้วยตาจมูกปาก
หกเจ็ดแปดไม่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีบอกว่าปั๊มหัวใจ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ปั๊ม
พูดดังๆปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจ
จะมีคนเดินมาช่วยเราเอาชี้เอามือนิ้วชี้ชี้หัวใจอยู่ตรงไหนชี้เดี๋ยวก่อนชี้เดี๋ยวก่อน
ไอ้ฉีดนมเอาเอาเอา
ระวังนุ่ม
ชี้หัวใจตรงไหนชี้ นม ยายนี่หัวนมสองข้างข้างสิบตุ่มตรงนี้เด้อครับชี้ไว้ชี้ เอาชี้เลยชี้เลยครับ ชี้ครับ ชี้เลยครับชี้ไว้เห็นถึงเด้อ เอาต่อไปใช้ส้นหรือสันมือวางตำแหน่งที่เราจะกดนะครับ
ในส่วนมือนะครับ
ส้นหรือสันมือวางครับเอามือหนึ่งไปประสานกัน
มืออีกข้างหนึ่งประสานกัน
ประสานกันประสานกันครับ
เอามือข้างที่ถนัดเราก็ได้วางคนไข้ก่อน
เอ่อเวลานั่งก็เอาขางขาได้ประมาณทรงตัวเดิมเอาโน้มตัวไปข้างหน้า
ถ่างขานิดนึง โน้มตัวด้านหน้าแขนไม่งอ
เอาโน้มตัวไม่เลยยกดาขึ้นเอา
โน้มตัวยกตัว
ยกดาขึ้นยกดาขึ้น เอาเขาชิดคนไทย
ยกก้น
เอาเขามาเออได้ล็อกมือไว้โน้มตัวไปข้างหน้าโน้มตัว
โน้มตัวแขนตึงอ่าดี
อีกเอาแบบนี้เด้อ
แขนไม่งอนะครับ
ให้กดให้กดสองนะครับจะมีเสียงให้กดตามเสียงเด้อ
พร้อมยัง เดี๋ยวจะมีเสียงเด้อ
ห้ามขยับมือซ้ายขวาบนล่างความเร็วทำตามเสียงสองครั้ง
ทำตามเสียงกดหน้าอกทำตามเสียงเลย
เอาพร้อมเริ่มครับ
พร้อมหนึ่ง
กด อย่ากระแทกครับอย่ากระแทกกดลึกๆสองนิ้วสองนิ้ว
กดให้ลึก กดให้ลึก ห้าถึงห้าเซนห้าถึงหกเซนติเมตร สองถึงสองจุดสี่นิ้ว
โจ
ไม่โยกหัวนะครับกดที
ลึกๆเออ
ลงให้ลึกอีก
ตามเสียงตามเสียง ตามเสียง สวยงามมากกดให้ลึก กดให้ลึกปล่อยให้สุด อย่าหยุดกด กดต่อไป ช่วยให้เร็ว ยิ่งเร็ว ยิ่งรอด ยิ่งปลอดภัยกดกด กดต่อไป เสียง
อ่าขี้มูกไหลออกมา
กดต่อมาแนมกดต่อสองร้อย
อย่าไปโง่
สองร้อยครั้ง ในวงเล็บ
หยุด
ร้อยเทือแค่หนึ่งนาทีอ้าวสองแล้วอ้าวหยุดครับ
อันนี้ร้อยที่
นั่งดีประมาณสิบวินาทีตาจมูกปากโหนกแขนขาเคลื่อนไหวหรือไม่ไอจามบ่
ไม่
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 อันนี้ดิ
คำตอบ
ไอจริงบ่ดิบ่จริง
ไม่มีจริงนะครับ
บ่ จริงบ่ ไอบ่ ไอไอบ่นี่โอ้ยรอดรอดนี่รอดสบายนั่งตะแคงได้ อันนี้เป็นไงรอดไอบ่ ไอไอไอรอดไอบ่น่ะ ไอ
จับหัวก็
ไอ้บอลปั๊มต่อเดี๋ยวมือตั้ง
อ่าเดี๋ยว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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือสาธิตสาธิตเมื่อกี้สาธิต เนาะให้คนอื่นกันดูดูทำยังไง